สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะสอนในการเพิ่มการถูกใจแฟนเพจแล้วก็เพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจด้วยนะครับสำหรับคนที่มีแฟนเพจขายของหรือว่าเพจอะไรต่างๆนะที่ต้องการที่จะเพิ่มการถูกใจและการผู้ติดตามแฟนเพจเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของเพจ Facebook นะคุณผู้ชมก็สามารถเพิ่มตามผมได้เลยนะก็ให้คุณผู้ชมคลิกเข้ามาในลิงก์นี้เลยนะครับ ผมได้ทำการวางลิงก์นี้ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์เลยจะได้ไม่ต้องเสียหายให้ยุ่งยากนะ พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะก็จะเป็นหน้าแบบนี้ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่เข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอย่างนี้นะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ kmm-ts.com อย่างนี้เลยนะ เขาจะให้เรานะลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกนะก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่ไม่มี ก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะ ก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกได้บนขวามือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเราใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็อีเมลนะสองข้อมูลนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะครับคุณผู้ชมจะมั่วมาอะไรก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตรงนี้คุณผู้ชมก็จะมั่วมาเลยก็ได้นะแต่คุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านไว้ดีนะ แล้วก็ต้องทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นอย่าลืมติ๊กที่ใช้โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะแล้วก็ทำกิจกรรมที่เขาให้ทำไปด้วยนะครับแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ก็กดไปที่สมัครใช้งานด้วยบัญชีอีเมล Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผลการสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเอาชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาทำการลงชื่อเข้าใช้ด้านหน้าได้เลยนะครับ ส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้ได้เลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะ พอทำการลงชื่อเข้าใช้มาแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นนะว่าจะเป็นเว็บไซต์แบบนี้เลยนะ ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะ หน้านี้ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้เลยนะมีทั้ง Facebook นะ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ตรงนี้ด้วยนะแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีบริการต่างๆให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้หลายบริการเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะแพลตฟอร์มตรงนี้ผมจะมาใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะผมจะเลือกที่ Facebook ตรงนี้นะครับ จากนั้นช่องหมวดหมู่ตัวนี้เขาจะมีหมวดหมู่หลายหมวดหมู่ให้เราเลือกได้หลายหมวดหมู่เลยนะ มีพวกถูกใจโพสต์ถูกใจแฟนเพจอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะ ตรงนี้ผมจะมาเพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจผมก็เลือกไปที่เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจตรงนี้เลยนะครับ ส่วนช่องบริการตรงนี้เขาจะมีหลายบริการมาให้เราเลือกเลยนะแล้วก็จะมีหลายเรทราคาให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะ ตรงนี้ผมจะเลือกใช้เพิ่มถูกใจติดตามแฟนเพจตรงนี้เลยนะ ผมก็จะเลือกไปที่บริการอันนี้เลยนะครับ ผมก็จะเลือกไปที่ เรทราคาอันที่2ตรงนี้เลยนะ ผมก็เลือกไปเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะมีคำอธิบายมาให้เราอ่านนะครับ ตัวนี้คุณผู้ชมก็อ่านให้เข้าใจเลยนะ มันจะมีหมายเหตุสำคัญบอกนะ อย่างเช่นตัวนี้ใส่ลิงก์ผิดก็จะไม่คืนเงินทุกกรณีนะ ตัวนี้คุณผู้ชมก็อ่านด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นการวางลิงก์นะครับ ก็จะไปเอาลิงก์ของเพจ Facebook มานะ ก็ไปเอามาเลยนะครับก็ copy มานะครับ จากนั้นใส่ลงไปในช่องลิงก์นี้เลยนะ แล้วก็ใส่ปริมาณหรือว่าจำนวนที่ต้องการที่จะเพิ่ม เข้าไปนะ ผมต้องการ100ก็ใส่100เข้าไปเลยนะ จากนั้นนะครับเห็นไหมครับเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับ ก็กดสั่งซื้อไปเลยนะ ผมต้องการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมครับมันก็จะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมา ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ตัวนี้ก็คือคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับ ให้เข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะ หน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะมี ID แล้วก็บริการที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะ ตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับที่ใส่เข้ามา แล้วก็คือลิงก์ของเพจ Facebook นะฮะส่วนตรงนี้เป็นสถานะบอกเราว่ารอดำเนินการอยู่นะ ส่วนลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมก็การตรวจสอบแล้วนะครับว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะถ้าลิงก์ตรงนี้ไม่ถูกต้อง หรือไม่เปิดเป็นสาธารณะก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มยอดถูกใจและยอดผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook ได้นะ ตัวนี้คุณผู้ชมก็ระวังกันด้วยนะครับ แล้วเมื่อกี้เขาก็เตือนมาว่าถ้าใส่ลิงก์ผิดก็ไม่มีการคืนเงินด้วยนะ คุณผู้ชมก็ระวังกันด้วยนะ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเติมเงินนะครับก็เข้าไปที่เติมเงินตรงนี้นะฮะ การเติมเงินก็มีหลายช่องทางให้เราเลือกเลยนะมีทั้งสแกน QR Code นะก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะแล้วก็จะมีโบนัส 2% ด้วยถ้าเติม 1,000 บาทขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะครับ ก็จะสามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเช่นกันนะ แล้วก็จะมีโบนัส 5% เลยนะครับ ถ้าเติมเงินตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา wallet นะฮะก็จะมีโบนัส 5% เหมือนกันเลยนะครับถ้าเติมเงินขั้นต่ำ 1,000 บาทขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะ ต่อมาจะเป็นคริปโตนะคริปโตก็จะมีโบนัส 5% เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเติม 500 บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส 5% แล้วนะ ตัวนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้ตามความสะดวกของคุณผู้ชมได้เลยนะ แต่ละช่องทางก็จะมี ขั้นตอนหรือว่าคำแนะนำด้านล่างตัวนี้ให้คุณผู้ชมทำตามคำแนะนำหรือว่าขั้นตอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะครับถ้าทำการเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะมาขึ้นที่ประวัติการเติมเงินด้านขวามือตรงนี้เลยนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกนะครับก็สามารถใช้เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะ ตัวนี้คุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะครับ ต่อมาถ้าผู้ชมนะครับต้องการที่จะแนะนำเพื่อนนะก็ให้คุณผู้ชมคลิกไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะ คุณผู้ชมก็ copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมหรือใครก็ตาม ที่ใช้เว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% เลย ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการตั้งรายได้ให้กับผู้ชมไปด้วยเลยนะ ส่วนตรงนี้เป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อน ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะแนะนำเพื่อนคุณผู้ชมก็สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ให้เข้าใจได้เลยนะครับ ต่อมาถ้าผู้ชมมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้หน้านี้นะก็เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะฮะ มันจะมีคำว่าติดต่อแอดมินนะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ได้เลยนะครับทั้งไลน์แล้วก็ ติดต่อทางตั๋วนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วว่ายอดถูกใจหรือยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้น อย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงรอดำเนินการ หรือว่ากำลังดำเนินการอยู่นะ ตัวนี้คุณผู้ชมสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะ อย่างที่ผมบอกไปว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการ ตัวนี้มันจะขึ้นมาทีเดียวเลยหรือว่า ค่อยๆขึ้นมา1หรือว่า2ยอดคุณผู้ชมก็อดใจรอสักครู่นะ ตัวนี้ผมก็จะรอเหมือนกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะตัดมาตอนที่ยอดไลค์กับยอดผู้ติดตาม ยอดไลค์แล้วก็ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดการถูกใจแฟนเพจแล้วก็ผู้ติดตามแฟนเพจก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือต้องการที่จะใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้ามาในลิงก์เลยนะครับจะได้ไม่ต้อง search หายุ่งยากนะ สำหรับสาระคลิปของคลิปนี้นะก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ